Morning นะคะทุกคนวันนี้มุกจะพาทุกคนไปทำสวยกันที่คลินิกประจำของมุกเอง ซึ่งตอนนี้มุกยังไม่รู้นะคะว่าจะทำอะไรดีระหว่าง Pico กับ Rejuran กำลังลังเลอยู่ เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมุกจะถ่ายคลิปผลลัพธ์ 7 วันให้ดูว่ามันจะได้ผลยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันแบบหน้าสดๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องลบหน้าอยู่ดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่คลินิก Skin Master แล้วนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำสวยกัน แล้วเดี๋ยวไปปรึกษากับคุณหมอก่อนว่าเราจะทำ Pico หรือ Rejuran ดีนะคะ ผิดนะค่ะนี่นะคะก็หมอจอยนะคะ คุณหมอชนิดานะคะ คุณหมออยู่กับหนูดูแลหน้าหนูมาตั้งแต่ไหนนะ
ตั้งแต่
ประถมเลยว่าป .5 ป .6 ตั้งแต่ใส่คอซอง
ใช่ไหมตัวเล็กๆเลยตั้งแต่มุกตัวเล็กๆเลย
จนตอนนี้สูงกว่าหมอแล้วนะคะก็วัน
สูงแล้วก็สวยด้วย
โอ๊ยไม่เท่าหมอ ก็วันนี้หนู concern ระหว่างเรื่องรูขุมขนค่ะ
อืม ไหนเราขอดูนิดนึงนะ
ไม่แน่ใจว่าทำ Pico หรือว่า Rejuran ดีคุณหมอแนะนำ
คือของน้องมุกอ่ะจะมีสิวผดด้วยเล็กๆแล้วก็รูขุมขนคือถ้าไม่มีสิวผดอ่ะก็จะแนะนำเป็น Pico แหละที่หน้าแดงอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะสวยแต่ว่าถ้ามีสิวผดอ่ะเวลายิง Pico เสร็จสิวมันจะขึ้นได้ ก็เลยเดี๋ยววันนี้แนะนำเป็น Rejuran ดีกว่าน่าจะเหมาะกว่า
Rejuran โอเค เจ็บมากไหมคะ
ต้องลอง <laughs> ต้องลองค่ะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราต้อง
แปะยาชา
แปะยาชา
อาจจะแปะหนานิดนึงอะไรเงี้ยจะได้
โอเคค่ะก็เดี๋ยวไปแปะยาชากันนะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งยาชาไว้ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ <laughs> หน้าชามาก ตอนนี้เริ่มแบบไม่รู้สึกอะไรแหละ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเจ็บแค่ไหน คือมุกเป็นคนกลัวรูกลัวจุดมากนะทุกคนแล้วมุกคิดว่าหลังทำเสร็จมุกอาจจะไม่กล้ามองกระจกไม่กล้ามองหน้าตัวเองเลยเพราะมันน่ากลัวมาก คลีนหน้าแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว
อ้าวเหรอ
หมอจะยิงอะไรนะ
ก็เดี๋ยวจะยิงแบบเลเซอร์พิเศษให้มันจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคพิเศษของที่นี่เลยเดี๋ยวเรายิงเลเซอร์เสร็จแล้วเราก็ฉีด Rejuran ต่อเลย
Skin Master เท่านั้นนะคะ
สวยเนี่ย ในปาก ต้องชาเดี๋ยว แล้วก็โหมดนี้เลยนะคะโหมดนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนลดรอยแดงลดสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยสิวผดต่างๆได้ดีเลย ตอนทำก็แบบสบายๆด้วยเนาะใช่ไหม ไม่เจ็บเลย เลยอันนี้ กี่ซีซี 2 ซีซี โซ่ค่ะ
เสร็จข้างหนึ่งแล้วนะคะ
เสร็จข้างหนึ่งแล้วค่ะ
เมื่อกี้มุกว่าไม่เจ็บขนาดนั้น คุณหมอเวอร์มันไม่เจ็บขนาดนั้น อันนี้คือหลังทำสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอฉายแสงให้ลดแดงลดบวมนะคะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้เป็น day one นะคะ ก็มุกสังเกตว่ารอยเข็มอะยังมีอยู่ แต่ว่ารูขุมขนอะมันเล็กลงนะคะ อันนี้คือมุกลงแค่กันแดดกับคอนซีลเลอร์นะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลย ถือว่ายังดีอยู่ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีเป็น texture ที่เป็นแบบตุ่มๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่น่าเกลียดนะทุกคน คือถ้าใครไม่สังเกตหรือไม่ได้มาจับหน้าเราก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณหมอก็ให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่งหน้าได้ตามปกติ ล้างหน้าได้ตามปกติ ใช้สกินแคร์ทุกอย่างปกติ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แค่เลี่ยงแดดไว้ก็พอ อันนี้ก็จะเป็น day 2 ของมุกนะคะทุกคน เสียดายที่มุกมีประจำเดือนพอดีสิวก็เลยเห่อขึ้นตรงหน้าผากเต็มเลย เลยเห็นผลไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้รอยเข็มก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ยังมีรอยแบบเล็กๆเล็กๆอยู่บ้าง
ทุกคนอันนี้เป็น day 3นะคะ สังเกตว่าหน้ามันเล่นแสงแล้วก็ glow มากๆเลย อันนี้คือมุกไม่ได้ทารองพื้นเหมือนเดิมนะคะ คือแบบมันเลิศอยู่นะทุกคน อันนี้ day ที่ 4 แล้วนะคะทุกคน คือแบบรูขุมขนมันเล็กลงจริงๆ คือมุกไม่ต้องลงแป้งเลยอะทุกคน แล้วดูดิ คือหน้ามันมีความแบบผ่องอะ
안녕ค่ะ ตอนนี้เวลา5 ทุ่มนะคะ มุกเพิ่งถ่ายงานเสร็จ อันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ แต่ว่าหน้านะคะ มุกรู้สึกว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้น คือเวลา อันนี้มุกจุดกระนะทุกคน ไม่ใช่รอยสิวรอยแดงอะไรนะคะ คือเวลาแต่งหน้ามุกรู้สึกว่ามุกไม่จำเป็นต้องลงแป้งเพื่อเบลอรูขุมขนเยอะเท่าเดิมแล้ว ก็คือไม่ต้องลงก็รูขุมขนมันก็กระชับเล็กลง นี่ อันนี้เป็นจุดมุกจุดกระเองนะทุกคน เนี่ยทุกคนสังเกตดูหน้าผากดิ มีความเล่นแสงขึ้นเยอะเลย
อันนี้เป็น day 6 แล้วนะคะ อันนี้คือหน้าสดมากๆ แล้วทุกคนดูสิ ดูความ glow ของมันดิ อันนี้ขนาดไม่ค่อยมีแสงนะทุกคน มันยังแบบ glow แบบเห็นได้ชัดเลยอะมันไม่ใช่เป็นความ glow ที่แบบมัน แต่เป็นความ glow แบบผิวสุขภาพดีอะทุกคน
คนอันนี้คือหน้าแบบเพิ่งตื่นนอนมาเลยนะคะ มุกส่องกระจกล้างหน้าดูแล้วรู้สึกว่าแบบหน้ามันมีความลื่นขึ้นใสขึ้นอะ อันนี้เป็นวันที่วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคารวันนี้เป็นวันที่7แล้วนะคะทุกคน ก็คือเห็นผลเลย ดูดิ รูขุมขนมันแบบเล็กลงอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมุกก็จะมาสรุปผลทั้งหมดให้ทุกคนฟังเรื่องฉีด Rejuran นะคะ มุกฉีดมาวันนี้เป็นวันที่ 8 เต็มแล้วนะคะทุกคน มุกรู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้น ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีความเล่นแสงขึ้น มีความ glow ขึ้นนะคะ ตามรีวิวเลย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่ทุกคนคิด ใครที่กำลังกลัวเข็มอยู่อะไรเงี้ย ก็คือชิลนะคะทุกคน มันไม่ได้แบบเจ็บอะไรขนาดนั้นจริงๆ มุกฉีดที่ Skin Master Clinic กับคุณหมอจอยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปตามกันได้อยู่แถวประชาอุทิศ มุกรู้สึกว่ามันเป็นหัตถกรรมที่ราคาไม่แรง แล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุด อย่างมุกมีตรงรูขุมขนเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณหมอแนะนำให้ไปฉีดสักแบบ3 เดือนครั้งอะไรเงี้ย มันจะได้เห็นผลติดต่อกัน อย่าพยายามหายไปนานอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผ่านไปสักแป๊บมุกก็มี plan จะไปฉีดต่อเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าผลมันแบบดีจริงๆทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ มุกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ ใครอยากให้มุกทำอะไร สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มุกด้วยนะ บ๊ายบาย